ไม่ไม่มีเงินกับพี่ ถ้าอยากมีลูกเอากับพี่ ไอ้บ้า
<laughs>
<laughs> เออ ก็ไม่แน่นะสนามสุดท้ายอาจจะมีการประกวดเลสควีนหรือพิตตี้นะ ก็จะได้แบบมีมีมีรางวัลเอาไปเป็นโปรไฟล์สำหรับสนามแข่งเผื่อน้องๆจะมีเวลาไปเอ่อเรียกไปต่อยอดได้นะครับไปสนามนู้นสนามไปสนามนั้น
ถ้ามีก็ดีฮะ
รายการนู้นรายการนี้กันก็อย่าลืมพี่มิกกี้พี่ก๊อฟแล้วก็พี่ซิดนะครับจะจะผลักดันให้นะครับ คิว อาร์ Code เดี๋ยวขึ้นให้นะครับรอสักครู่เพื่อนๆถามมาเยอะเหลือเกินนะฮะ
สมทบทุนให้น้องพิตตี้เอาไปทำหน้ากับทำนม ขอบคุณมากครับ
Well done ไหมโอ้โหพี่ไมเคิลไวออฟไมเคิลเวลเลอร์นี่อาจจะเป็นญาติกันกับพี่ไมค์
ครับผมมาร์คเวลเลอร์ไมเคิลเวลเลอร์
ไมค์เวลเลอร์นะครับ well well done แบบทำดีมากครับไมค์สุดยอด โอ้สู้ๆหมานๆนี่ แล้วก็
New Exciter มีลงด้วยเหรอ
เอฟ ซี จานเป็ด Exciter ถ้าจะลงได้ก็คือในรุ่นของ สองร้อย ครับเพราะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ sport bike สองร้อยใช่ไหม
ใช่ก็มีไปแล้วไงแข่งไปแล้ว
แข่งไปตั้งแต่รุ่นแรกเลยฮะ
นะครับ
เอฟ ซี จานเป็ดครับจากน้องเดีย
จานเป็ด ดับเบิลยู พี สี่สิบห้า
ครับ
นะครับวรวุฒิพุทโธ จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ไม่โทรครับ พุทโธ
พุทโธฮะอาจารย์เป็ดวรวุฒิ put your hands up
ถึงว่าติดต่อยากนะครับ
ไอ ติดต่อยากครับ
อ่ะ
วันอื่นไม่โทรโทรได้วันเดียวครับถ้าติดต่อวรวุฒินะครับ
ใช่ฮะ
ที่เหลือเขาอู้
มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายชื่อนักแข่งฮะทีมงาน โอ บี พร้อมแล้วของคันที่หนึ่งเลยครับ
เอาแล้วครับ รายชื่อทั้งหมดขึ้นมาแล้วครับ ทั้งหมด ใช่เปล่าใช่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 ในรุ่นนี้ของ
แปดคันใช่
Superbike พันซีซี
ครับมา
แปดคันครับแปด grid start นะครับอ่า grid start ที่หนึ่งครับไปยังครับตั้งภาพนี่
นี่ฮะมาแล้วครับหมายเลขหกเจ็ดครับไมค์เวลเลอร์ครับบูโดเรซิ่งครับ
จะ อ่า
ใน grid ที่สองครับหมายเลขห้าสิบหกครับกาสิชนกลับภูจาก สี่สิบเอ็ด Factory ซี บี ทู Racing Team grid ที่สามครับเก้าหนึ่งเก้าครับนพพรสุธิกาปลูกครับจาก ที ดี Racing Orchid Prime Home by ซี บี ทู Racing Team ครับ grid ที่สี่ครับลกหมายเลขหกสิบเก้าครับนนกรอิ่มใจสุขครับจาก Orchid Prime Home หัวหิน Racing Team ซี บี ทู Racing Team ครับ grid ที่ห้าครับหมายเลขห้าสิบครับวัชรพงษ์ชัยเสริมครับจาก Zipper Race Line by สี่สิบ Garage grid ที่หกหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้า Mark and You Horizon ครับจาก Maxton ครับหมายเลขเจ็ดฮะสี่สิบสามปริยากรพิมพาครับจาก E P E P Racing Team ครับหมายเลขแปดฮะหนึ่งหกเก้า Dave Woolam ครับจาก Woolly Autos ก็เป็นรายชื่อนักแข่งทั้งหมดแปดคันที่ลงทำการแข่งขันในรุ่นของ
เอาแล้วครับนี่ครับ
พันซีซี
นี่หมายเลขอะไรห้าศูนย์วัชรพงษ์ชัยเสริม นี่นะที่เห็นในภาพนะครับ ไม่รู้ภาพอันไหนมาเร็วอันไหนมาช้ากว่ากันก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ฮะ
<laughs> จอเลยที่จอใหญ่เอานะครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวพิตตี้ออกเลยครับออกเลยมาพิตตี้เอนี่นะครับ บอกเลยสนามสุดท้ายเขาเขาจะประชุมต่างหากเปล่า
อืม แค่เสียงก็โหดร้ายแล้วฮะ กับพันสี่สี่สี่สูบนะฮะ มีทั้งเลียง มีทั้ง cross plane นะฮะ
พี่แบงค์แบงค์ครับบอกวัดห้าสิบครับวัชระพงษ์ชัยเสริมครับคริสเวลเลอร์เนี่ยโอ้ครอบครัวเวลเลอร์เยอะมากครับ
ครับ ผม
Very smooth total control นี่เป็นไง นพพรเก้าหนึ่งเก้าครับอาจารย์เป็ด จากน้องเดีย warm up lap ครับ warm up lap warm up lap ครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปที่ กำแพงนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปที่ข้างๆ track นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากที่ปล่อยแล้วค่อยเข้าไปได้นะครับและร่มห้ามกลาง
ครับ จริงๆ ถ้าพูดถึง Superbike เร็วสุดสนามนี้เท่าที่ผมจำได้นะ
อ่ะ
น่าจะเป็นพี่ซุปอนุชา
ใช่
ห้าสิบเก้า
ตอนนั้นโน้ตยังทำไม่ถึงอะโน้ตทำยี่สิบ
ใช่ ยี่สิบ
ใช่แต่
เขาวิ่งพี่โน้ตอันหนึ่งพี่โน้ตอันหนึ่งละท้วน
อ่า
เอ่อส่วนพี่ซุปห้าเก้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม อืม
ห้าเก้าทวนๆอืมใช่ห้าเก้าอยู่ใช่ไหมสถิติมอไซค์เร็วที่สุดที่นี่ก็คือห้าสิบเก้าวินาทีครับ
ไม่ถึงหนึ่ง
ฮะ
ไม่ถึงหนึ่งนาที
ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับห้าเก้าครับวันนั้นผมอยู่ตอนนั้นผมอยู่ใช่ต่อรอบ
ใช่ ต่อรอบนะ
ห้าสิบเก้าวินาทีทวนๆคือผมส่วนตัวผมขี่นาทีศูนย์สามอ่ะ
ก็ถือว่าเร็วนะ
ผมก็รู้สึกว่ารถแม่งจะบินแล้วอ่ะ
ใช่
แล้วเขาวิ่งห้าเก้าอ่ะ
หนึ่งนาทีศูนย์นี่ถือว่าสุดๆแล้วนะของซูเปอร์ไบค์อ่ะคุณ
<laughs>
แล้วคิดดูขี่ห้าสิบเก้าจุดกลางๆด้วยไม่ใช่ปลาย
คือผมนึกภาพไม่ออกนะด้วยความที่เราอ่ะขี่นาทีศูนย์สามนะจากศูนย์สามไปห้าเก้าอ่ะคือแม่งแบบ
สี่วิ สี่วิแสดงว่ามันบินข้าม เอส หนึ่ง มาเลยมาลง เอส สอง เลยหรือเปล่าวะ
เออหน้าพี่ซุป
ตรงนั้นน่ะ
ถึงบินอยู่โค้งสุดท้าย
มันพลิกเร็วมันต้องพลิกเร็วมากนะความเร็วตรงนั้นที่เหลือมันไม่มีที่ไหนจะเร็วนะ
จริง สุด ผมเคยดูพี่พีมซ้อมอะโค้งหนึ่งตอนซ้อมหกร้อย
อ่า
แม่งยกเหมือนสามร้อยอะแม่งลงไปโอ้
จุ่มลึกอ่ะ
ยหัวใจจะวาย
เออ
เสียงแม่งลงเขา
ไม่ไม่สิ้นคันเร่งไม่ยกไม่ได้ยินเสียงอึ้งอึ้งอึ้งเลย
จริง สุดจริงคนนั้นเลย
ธรรมดามันจะอึ้งอึ้งอึ้งนี่ไม่มี
ต้องต้องถามพี่เป็ดดีกว่า
เออ
พี่เป็ดก็ยกเล็กเหมือนกันแล้วก็อยู่แถวแถวโค้งหนึ่งแล้วก็ไปเก็บรถขึ้นมา
เออ ครับ ก็ข้อมือหักที่นี่แหละครับข้อมือหักที่นี่แหละครับ
เอา
<laughs>
มาดูกันนะครับนะ Superbike ผ่านครับใครจะได้holeshot จากการออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยจำหรือเปล่าจำจำจำไหลไหล
เฮ้ย คันสุดท้ายยังไงครับ
คันสุดท้ายฮะหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าครับน่าจะจำสตาร์ทนะฮะ
มาร์คแอนดิวครับแฮร์ริสันเกิดอะไรขึ้นครับยังไม่ทันเข้ากินไหลออกมาแล้วก็ออกเลย
ครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่ติดโพเดียมไม่เป็นไร
เออรบกวน
ถ้ามีโพเดียมถูกปรับ
เอาผ้ามาเช็ดจอหน่อยนะจอมัว
นี่ครับ
มาอันดับหนึ่งน่าจะเป็นหกเจ็ดครับไมค์วอลแลมครับ อันดับสองนี่ห้าหกครับกาสิชนกลับพูน
ห้าหกนี่ใส่ว่าจะโอ้โหไม่ธรรมดาครับห้าหก
ครับอ้าวไม่ใช่นี่เก้าหนึ่งเก้าอันดับสองนพพรสุธิกาปลูกอันดับสองฮะ
ละ โอ้สิทธิกาปลูกครับมาแล้วครับตอนนี้
อ่า กาสิชนหน่อยเล็กเขาโอ้ยลายสไลด์ด้วยเป็นไงล่ะเดินคันเร่งตรงนี้
โอ้โห
ธรรมดาที่หน่อย
เดี๋ยวมาดูครับนี่นี่ครับ เอส หนึ่ง ครับ
ครับ
นี่เหมือนเดจาวูนะครับหกเจ็ดนะครับเมื่อกี้เหมือนเดิมเมื่อกี้เลยครับ เดจาวูครับกลับมาภาพเดิมฮะ
ครับ
นำเหมือนเดิมครับและขี่เหมือนเดิมครับ
เฮ้ยนี่ อาร์ วัน ปีศูนย์เจ็ด
ไมค์เวลเลอร์ครับฮะศูนย์เจ็ด
ใช่โฉมปีศูนย์เจ็ด
ไอ หน้าไอเนี่ยนะ
เออไม่เห็นตั้งนานแล้วโฉมนี้คันสีเหลืองเมื่อกี้ไง
โอ้โห ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมจำได้
รถใครอ่ะ
หลบไอ้นี่มาร์คมาร์คมาร์คแอนดรู
มาแอนดรูเหรอ
เอ้ย
โอ้ปีน
สุดเป็กสุดเป็ก
เก้าหนึ่งเก้าครับนพพรสิทธิกาปลูกกสิชนกัมพู วัชรพงษ์ชัยเสริมรัตกรอิ่มจุกปิยากรพิพาและเดฟวอลเลม เอาเลยครับมาดูครับ
ครับ
โอ้โหไหม ผู้กี้ผู้ขี่เจ็ดรอบ
คืออย่างนี้ผมมองว่าเขาค่อนข้างได้เปรียบเพราะเขาเพิ่งขี่เมื่อกี้
อ่ะ
รถ
ร่างกายมันเริ่มนี่ไงมันจำลายไง
ใช่ ร่างกายวอร์มแล้วรถวอร์มแล้วยางวอร์มแล้ว
กล้ามเนื้อเออ
track เรียนรู้หมดแล้วมันกล้าบวกฮะ
ใช่
ใช่
รู้แล้ว
ใช่
แล้วมันยัง alert อยู่อะร่างกายอะ
ใช่ครับร่างกาย alert อยู่
เอาแล้วตอนนี้อันดับสองเก้าหนึ่งเก้าครับอันดับสามเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดจะบ้าเหรอ
เอาไม่ใช่อีก
<laughs> อันดับสาม
เอา คอมนอกไหม
ห้าหก
ยังไม่ถึง
กสิชนยังไงครับ กสิชนกลัมพูติดแล้วครับตอนนี้กสิชนกลัมพูจะไล่เก้าหนึ่งเก้า
ไหมฮะโอ้โหเร็วจริง
โอ้โหไหมจะบอกว่าได้เปรียบอย่างที่บอกครับได้ลงขับขี่แล้วมันต่อเนื่อง
ใช่ฮะมันต่อเนื่องถูกต้องฮะ
กสิชนกลัมพูครับกับ สี่สิบเอ็ด Factory ซี พี ทู Racing Team
จี้ติดเข้ามาแล้วครับหมายเลขห้าหกครับกาสิชนฮะ
เอาแล้วครับ
ติดเข้ามาแล้วโค้งหนึ่งลึกในหรือเปล่า
โอ้โห
โค้งหนึ่ง ลึกในไหม
สุดเส้นทึบขาคุณจะไม่ยกคันเร่งเลยนะไงครับ โอ้โหจุ่มเงินมาขนาดนี้นะโอ้โหล้อลอยครับไม่ลอยสิบแปดครับรุ่นนี้
ใช่ตัวพันต้องลอยฮะตรงนี้ถ้าไม่ลอยคือพันเสริมเจิ้น
คือว่าคุณยกมาตั้งแต่ไกลถ้าไม่ลอยอ่ะคุณกลัวแน่นอนอ่ะ
<laughs> คือเราพันยังไงก็ต้องลอยตรงเนี้ย
เนอะ โอ้โหแล้ว
อ่ะ
เอาเฮ้ยห้าสิบ
เฮ้ยแต่คันที่สามห้าห้าหกห้าหก
ห้าสิบมาเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่ห้าสิบ
ไม่ห้าสิบ
วัชรพงษ์ชัยเสริมขยับติดเข้ามาด้วย
ไล่ขึ้นมาแล้วไงเออ สี่คันนะตอนนี้หนึ่งสอง
อ่า อย่างนี้สนุกแน่นอน
สองสามมันครับสองสามจะมีพลิกไหม กสิชนจะไล่นพพรอยู่หรือเปล่าครับ จาก ซี พี ทู Racing เหมือนกันแต่สปอนเซอร์คนละตัวฮะ ทำเพื่อสปอนเซอร์ก่อนครับ
ครับผม
S R S S ติดแล้วครับเฮ้ยไม้ไม้ไม้แผ่วไม้แผ่วแล้วครับไม้
แต่ผมว่ามันเหลือการแข่งขันอีกห้ารอบเขาไม่น่ารีบกันนะเออ
ไม้ ใช่ไม้แผ่วแล้วครับหรือว่าไม้จะดึงเกมก่อน
ผมว่าดึงเกม มาโอ้ย เดินคันเร่งมาตรงนี้ช่วงทางตรงครับ ตัวพันที่สุดทางตรงน่าจะประมาณสองร้อยสี่สิบ
ได้ไหมแล้วจุ่มจุ่มลงอีกอ่ะ
ถ้าผมได้ผม ใช่ประมาณสองร้อยสี่สิบถ้าผมจำไม่ผิดนะสองร้อยสี่สิบ
จุ่มลงเฮ้ยวัชรพงษ์มาเว้ยเฮ้ยวัชรพงษ์ชัยเสริมมา
เดินคันเร่งมาตรงนี้หน้ามันต้องลอย
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเฮ้ยเอาวะเฮ้ย
เฮ้ยที่สามเฮ้ยที่สี่มาว่ะ
เอาเว้ยเฮ้ย
วัชรพงษ์มาแล้ว
ซิปเปอร์เลสไลน์บายสี่สิบการาด
มาแล้วอ้าวนี่ไงขึ้นแล้วห้าหก
ห้าหกเอาแล้วครับไปแล้วครับ
ห้าหกเสียบในฮะ
กสิชนครับเสียบขึ้นมาแล้วครับตอนนี้นพพรและนพพรจะไปโดน
ครับผม ข้างหลังด้วย
ข้างหลังด้วยครับหมายเลขห้าสิบวัชรพงศ์
เออ
อีกสี่รอบครับ โอ้โหพลิกรู้สึกว่า
เฮ้ย มาเร็วเนี่ยห้าสิบเนี่ยวัชรพงษ์ชัยเสริม
เฮ้ยเก้าหนึ่งเก้าหมดแรงแน่ๆเลยดูทรงฮะ
เออผมว่าหมดแรง
เนาะพอดูจากนั้นมันแผ่วแล้วแบบ มันเติม
มัวแต่ตอนให้พักก็ไม่พักมัวแต่เดินดูพิตตี้ไง พอถึงเวลาแข่งจริงหมดแรง
<laughs> ใครวะกสิชน
<laughs>
ไม่รอดนะดูทรงแล้วนะครับกสิชนจะปิดอยู่ไหมครับ
ฮะ เนี่ยครับแผ่วไปเฉยเลยครับ
วัชรพงศ์มาแล้ว
ข้างหลังมาแล้วครับ เดินกันเลยครับเสียบในขึ้นมาครับ
ขึ้นทางซ้ายแล้วจะเข้าโค้งซ้ายเรียบร้อยครับ
มาขึ้นแล้วครับ
ใครยกก่อนครับ วัชรพงศ์ไม่ยกครับยกลึกกว่าแต่เปิดลายโอ้โหเกือบโดนเสียบ ดันขึ้นโค้งไปเข้าโค้งสามอ้าวนี่ตัดมาที่โค้งสุดท้าย นี่ครับโค้งสุดท้ายน่าจะเป็นมาร์คแอนดรูครับ
ยาวๆฮะไม้กวนเร็วเฮ้ยไล่ทันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย กสิชนกสิชนไหม
เฮ้ยวิ่งก็ศูนย์เจ็ดแล้วเพิ่งเห็น
กสิชน
การที่ชนกับภูนะกดเวลาหนึ่งนาทีศูนย์เจ็ดจุดแปดครับ
ไหมนะครับเริ่มหนาวแล้วครับตอนนี้ปีกข้างเริ่มสั่นพับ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 แล้วฮะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ เออมาว่ะ
ไบเซปข้างๆนี่เริ่มตึงนะครับ
<laughs>
เอาแล้วครับกสิชนครับไมค์เวลเลอร์ครับจะปิดอยู่ไหมครับอีกสามรอบครับด้านหลังครับวัชรพงศ์ก็ตามมาครับเอาแล้วครับ โอ้โหไม้
นี่ไงมาแล้วฮะเหลือสามรอบแล้วด้วย
ไม้ยังไงครับ กสิชนจี้ติดเข้ามาแล้ว ไม้ไม้หมดไหม ไม้มีอีกไหมโอ้โหกสิชน
โอ้สุดไป
โคตรเดือด
ในรอบที่ผ่านมาเร็วสุดเป็นวัชรพงษ์เหรอไม่ใช่กาสิชนนะเร็วที่สุดในรอบที่ผ่านมา
วัชรพงศ์ เร็วสุดใน best เอ่อ best lap ยังคงเป็นไมค์เวลเลอร์ในศูนย์เจ็ดหกนะครับ
ครับ
แต่นะครับกสิชนครับมีเวลาแค่สองรอบครับสำหรับการไล่บวกจังหวะนี้ และดูเหมือนว่าวัชรพงษ์เองก็บวกเข้าไปติดกสิชนเหมือนกันนะครับ ยังไงเอ่ยครับตอนนี้จะพัวพันอีกแค่สองรอบเอง โอ้กสิชนนี่บวกโอ้โหเอาแล้วครับ
มาฮะขยับถึงแล้วฮะแล้วก็ห้าสิบมาด้วยฮะห้าหกห้าสิบมาด้วยกันเลยครับ
ห้าหกห้าสิบครับเก้าหนึ่งเก้า
ไหลมาฮะไหลมาฮะ
แต่ไมค์เวลเลอร์หกสิบเจ็ดนั้นดูเหมือนจะ ต้องเหมือนจะขี่ประคองนะครับด้วย
ผมว่าถึงผมว่าถึงผมว่าถึงได้ลุ้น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 เออ
ถึงมารอบสุดท้ายได้ลุ้นนะแต่แกขี่ constant นะขี่ศูนย์เจ็ด
ผมว่าได้ลุ้น
ศูนย์แปดตลอด อู้เอาแล้วครับ มีคนบอกนะครับว่าไม้ตอนนี้ last lap มีคนบอกไหมฮะ
นี่ไงมาแล้วห้าหกครับขยับติดเข้ามาแล้วครับ
ห้าหกกล่องหนึ่งมีสามชิ้นนะครับ
เฮ้ยห้าหก ซี บี อาร์เหมือนกันนี่นา
คุกกี้ ใช่ไหม
ใช่ ซี บี อาร์ พันนี่ห้าหกนี่
ไมค์เวเลอร์ครับ รอบสุดท้ายครับ last lap last lap ครับ
ไหลลึกขึ้นมาแล้วครับห้าหกฮะการที่ชนกลับพูดฮะขยับติดขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยโค้งนี้เร็วโคตรละ
เปิดเปิด
ไมค์เวเลอร์อ้าวยกก่อนอย่างนี้โดนนะครับ
เปิดมา ยกเร็วนิดนึงฮะไหมฮะ
ยกเร็วอย่างนี้ไม่รอดครับบอกเลย
กาสิชรถึงครับ
เฮ้ยเหมือนไม้จะหมดแรงกันนะ
ฮะมันร้อนพี่อากาศอะ
ดูเหมือนดูเหมือนคุมรถโค้งนี้มันคุมไม่ค่อย
มันมีอยู่สองอย่างไม่หมดแรงก็คือขี่ชิวเพราะว่าไม่คิดว่าข้างหลังตามมา
ไม่มีใครบอก
มันมีอยู่สองอย่างเออไม่มีใครบอกนี่ฮะกาสิชนกับภูนะขยับติดเข้าไปเฮ้ยสุดแจ็ค
บาออกนอก
เดินคันเร่งฮะ
แล้วโอ้โหดันขึ้นมาครับ
หลังไหลแล้วฮะ
ดู เอส สอง ดีกว่า S แรกไม่เท่าไหร่ครับ เอส สอง มันเร็วครับ ติดได้ไหมครับ กสิชน
ไม่น่าถึง
ไมเวเลอร์กสิชน
ถึงไหม
ไมเวเลอร์โค้งฮอนด้านี่แหละเสียบในกสิชนไมเวเลอร์กสิชนโอ้โหได้ไหมครับไมเวเลอร์ครับสายตาจดจ้องไปที่โค้งสุดท้ายและเปิดคันเร่งตอนนี้ไปเสียบข้างหลังที่ผลัดกระพือกระพือตีปีนะครับไม้ไม้กสิชนโอ้โห
เดินลึกขึ้นมาไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง เรียบร้อยฮะอันดับหนึ่งครับเป็นไมค์เวลเลอร์ครับบูราเรซิ่งครับอันดับสองฮะ
อันดับที่สามเป็นใคร
อันดับสองกาซิชนกับภูนะจาก ซี บี ทู ครับอันดับสามหมายเลขห้าศูนย์วัชรพงษ์ชัยเสริม
โอ้โห
อันดับสี่ เก้าหนึ่งเก้าครับนพรสุธิกาปลูกครับอันดับห้าหกเก้าครับณัฐกรอิ่มใจสุขเนี่ยในรุ่นของ
โอ้โหสุดยอดครับ
ซุปเปอร์ไบค์พัน
นี่ถ้ามีอีกรอบนึงครับกสิชนได้ลุ้นนะ
โดน ได้ลุ้น รุ่นต่อไปครับนำรถมารอปากรับพิษเวลานี้เลยครับซุปเปอร์สปอร์ต สี่ร้อย ซี ซี Open Class A ครับนำรถแข่งมารอปากรับพิษเวลานี้เลย ซุปเปอร์สปอร์ต สี่ร้อย Open A มาด่วน
ด่วนๆครับ